โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับผมช่วงนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาเยอะมากๆเลย และใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมที่เติมถูกเติมไวขั้นเทพต้องนี่เลยนะครับ เทพฮับมีโค้ดส่วนลดให้เก็บทุกเที่ยงวันและหนึ่งทุ่มกรอก ยู ไอ ดี เลือกเพชรที่จะเติม มีโค้ดให้เลือกใช้ตอนเติมได้เลย อย่าลืมเช็ค ยู ไอ ดี ด้วย เติมปุ๊บเข้าปั๊บไวมากๆ และตอนนี้ยังมีระบบแจ้งปัญหาแบบใหม่ เลือกหัวเรื่องปัญหาที่เจอกรอกรายละเอียดใส่เบอร์จะมีแอดมินโทรมาให้ความช่วยเหลือด้วย เติมถูกเติมไวบริการดีต้องเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลย แล้วก็คืนนี้เนี่ยเจ้าตัวชุด นักแข่งทองนะครับผมก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมคืนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็จะมาแล้วนั่นเองสำหรับใครที่รอนักแข่งทองหรือว่าโปรลีกทองนั่นเองตัวนี้ก็จะมาแล้วเป็นชุดย้อมในย้อมอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะนะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่สวยมากๆเลยนะครับผมคนที่ถามว่ากี่โทเค็นนะครับผมก็คือน่าจะสัก สองถึงสามร้อย โทเค็นประมาณนี้นะครับผมไม่น่าเกินเนาะก็ใช้โทเค็นเป็นโทเค็นกลางตัวโทเค็นเหลืองนะครับเพราะว่ามาเป็นกิจกรรมรังผึ้งไม่ใช่ตู้ lucky นั่นเองใช้โทเค็นตัวนี้เลยนะครับผมใครที่มีแล้วนะครับผมก็สามารถดองไว้ได้นะครับผมดองไว้แลกได้ถ้าใครมีเยอะแล้วไม่พอก็อาจจะหมดน้อยหน่อยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมเอ้ยวันนี้มันมีไอ้นี่ด้วยนี่หน้ากากไฟฟรีใช่ไหมหน้ากากไฟฟรีนะครับผมนี่วันนี้ไปทำภารกิจลับกันได้นะครับผมสำหรับหน้ากากไฟนั่นเองนะครับนี่ดูฮะได้หมดทุกสีเลยนะครับผมก็คือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้แบบได้ลองใช้กันแบบทุกชุดเลยทุกสีเลยนะครับผมใครที่มีสีบนแล้วยังไม่มีสีอื่นนะครับผมก็สามารถลองเล่นได้ด้วยเผื่อชอบนะครับกลับมาคราวหน้าก็จะได้จัดกันนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีแบบว่าเรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยทุกเซตเลยนะครับเนี่ยเรียงเรื่อยๆเลยนะครับผมทั้งหมดน่าจะมีเจ็ดเซตนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆนะครับได้ลองเล่นกันทั้งเซิร์ฟเลยนะครับผมนะแล้วก็เออเจ็ดป่าวะเออเจ็ดนั่นแหละนะช่างมันพูดไปแล้วนะครับผมนะแล้วก็สำหรับวันที่สามสิบนะครับวันที่สามสิบนี้ก็จะมาแล้วสำหรับใครที่เป็นสายซองซิ่งนะครับผมหรือว่าเป็นสายไฮไลท์นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่าสถานะค่อนข้างที่จะว้าวมากๆเลยนะครับผมสำหรับควง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ผีสิงนะครับผมตัวนี้เคลื่อนที่บวกสอง เจาะเกราะบวกหนึ่ง ลบระยะออกไปหนึ่งนะครับผมใครที่เป็นสายไฮไลท์รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าเจ้าตัว stat ไหนที่มีการบวกความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างซองหิมะบวกระยะสองเคลื่อนที่หนึ่งนะครับผมแต่ตัวนี้ก็คือแบบว่าบวกเคลื่อนที่สองเลยนะครับผมช็อตสวยแน่นอนช็อตจูบช็อตจูบช็อตวิ่งเร็วนะครับผมสวยแน่นอนสำหรับตัวนี้รอจัดกันได้เลยในวันที่สามสิบนี้ถึงวันที่หกเดือนหน้านั่นเองนะครับผมมาในตู้ แปด ทีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดเก่าด้วยนะครับผมเป็นชุดเอ่อเมื่อ Booyah Day ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนี่เก่ามากๆเลยนะเซตนี้นะครับผมก็จะมาในตู้เป็นรางวัลรองนั่นเองนะครับผมนี่ทรงผมผ้าปิดปากเสื้อนะครับผมกางเกงรองเท้านะครับผมเก่ามากๆตัวนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นคลังนะครับผมที่มาเนาะ ครั้งนี้จะมาในวันที่สี่นะครับผมถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าคลังมันจะเปลี่ยนในอีกเจ็ดวันนั่นเองนะครับผมมี skin อะไรกันบ้างรอบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเข้าไปที่นี่โอ้โห skin มีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมอันนี้ก็รวมทั้งของที่แบบว่าระดับเขียวระดับฟ้าด้วยนั่นเองเนาะครั้งรอบนี้นะครับผมก็จะมีเอ่อ เอ็ม พี นะครับผม เอ็ม พี Level แปด ตัวนี้นะครับผม Chroma Sonic ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมมีเลข number นะครับผมมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมมีใครที่มีแล้วนะครับผมก็อัพไปได้นะครับผมใครที่ยังไม่มีก็รอจัดกันได้เลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่เอฟเฟกต์นะครับผมนัดสุดท้ายนะครับเอฟเฟกต์ reload เสียงพิเศษนะครับใครที่ชอบก็สามารถรอจัดกันได้เลยในครั้งรอบหน้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็น เอ็ม โฟร์ ตัวเก่ายังอยู่นะครับผม damage สองลั่นหนึ่งนะเป็น Inferno Drago นั่นเองแล้วก็จะมีเป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็เป็นตัว Destiny Guardian ตัวนี้ damage สองลั่นหนึ่งลบ reload นั่นเองอันนี้ก็เป็นของในคลังรอบหน้านะครับผมมาวันที่สี่ตุลาคมนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นท่าเปิดตัวนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะว่าถังซานเนี่ยตัวชุดจะมาช่วงวันที่สองนะครับผมเป็นรังผึ้งโทเค็นถังซานนะครับใช้โทเค็นกลางไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวพวกท่าเนี่ยจะแยกกันมานะครับผมแล้วก็ท่าเปิดตัวเนี่ยท่าเปิดตัวอันไหนวะเนี่ยอันนี้นะครับผมท่าเปิดตัวอันนี้ก็ยืนยันมาแล้วนะครับผมว่าจะมาในตู้ แปด ทีเร็วๆนี้นะครับผมก็น่าจะหลังวันที่สองไปเนาะอาจจะประมาณช่วงวันที่สองประมาณนี้นี่แหละนะครับสำหรับตัวท่าเปิดตัวถังซานนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้มีหลุดนะครับผมในส่วนของขั้นนะครับขั้นในซีซั่นอ่าไม่ใช่เดือนหน้านะครับผมแต่ว่าเป็นเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวานั่นเองเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเราดูกันไปแล้วนั่นเองนะครับผมเดือนหน้าก็จะมีแค่แบบว่า อ่าอันนี้เด่นๆนะครับผมตัวชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมี เอ็ก เอ็ม แปด นะครับผมเมคาสนีเนาะระยะสอง reload หนึ่งแล้วก็มีเจ้าตัวท่าฟ้าฝนเป็นใจตัวนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นของเดือนหน้าแบบว่าเด่นๆเนาะใครที่อยากดูละเอียดก็ผมลงไปให้แล้วนะครับผมไปดูกันได้ในช่องเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ขั้นใหม่นะครับผมขั้นใหม่ก็จะมีอ่าอันนี้เป็นซีซั่นของเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจะออกแนวตรีมผีๆหน่อยเป็นตรีมสีขาวฟ้าดำนะครับชุดก็ออกจะแนวแบบว่าเป็นคนสวมชุดเนี่ยแหละนะครับผมเป็นคนสวมชุดแบบกุ๊กกูนะครับผมมี skin กรอซ่ามีบอร์ดมีเนตนะครับผมเนตเป็นอ่าฉลามย้อมนะครับผมแล้วก็มีไอซ์วอลไอซ์วอลน่ารักมากๆนะครับผมผีแบบผีหลอกนะครับผมแล้วก็มีกล่องนะครับผมมีกล่องแล้วก็อันที่ขวาสุดน่าจะเป็นกระเป๋านะครับผมน่าจะเป็นกระเป๋าน่ารักนะใครชอบสีฟ้าผมว่าตัวนี้น่ารักเลยนะครับผมใน Booyah Pass ของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปของเดือนธันวาคมนะครับผม Stellar Shot นะครับผมเกี่ยวกับนักธนูนั่นเองนะครับตัวชุดก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นท่ายิงธนูด้วยนะครับผมมีกระเป๋าธนูนะครับผมมี skin เป็น M อ่าสไนอะไรตัวเนี้ยผมจำจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะครับผมแล้วก็มีเป็น skin เนตนะครับผมมีเป็นกล่องนะครับกล่องน่าจะเป็นกล่องดวงใจเนาะล่างขวานะครับผมแล้วก็มีเป็นบอร์ดสำหรับสายฟรีด้วยนั่นเองนะครับเป็นบอร์ดสีทองเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับตัวชุดผู้หญิงก็ตามในรูปในภาพเลยนั่นเองนะครับอันนี้เป็นของสองซีซั่นเนาะที่เป็นรูปออกมานะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูหลังมีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ Advance นะครับผมว่าของจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็มีเซิร์ฟ Advance นะครับผมรอบนี้มีอะไรใหม่ๆนะครับผมรอบที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นเจ้าตัวโมเดลนะครับผม เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ที่สามารถซูมเป็น scope แปด ได้เหมือนสไนนะครับผมผมก็บอกไปแล้วว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัว weapon ใหม่นะครับแต่เพียงแค่โมเดลมันยังไม่มานั่นเองเขาก็เลยเอามาใส่ใน เอ็ม ห้า อ่ะ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ก่อนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้รอบนี้มาแล้วนะครับผมทั้งตัวละครใหม่และสไนใหม่นะครับผมสังเกตว่ามันเป็นสองนัดนะครับผมมันเป็นสองนัดเหมือนกับที่เราเคยเล่นกันไปเลยเนาะนะครับผมมันจะเป็นซูมเหมือนสไนแล้วมันก็สามารถแบบกดสองนัดได้นะครับผมเหมือนเอาลอในวาโลประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วก็จะติดกับ scope แปดนะครับผมก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆควงอยู่เหมือนกันนะตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเหมือนควงติดกล้องแล้วก็เป็นสองบาเรลนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวละครใหม่นะครับผมทรงผมก็จะปิดหน้าปิดตาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ย สำหรับ Free Fire X Gojo นะครับผมอันนี้น่าจะยังไม่มานะครับผมที่เป็นในรูปเนี่ยที่มีหลุดออกมาว่าจะเป็นโกโจเนี่ยก็มีการเฉลยออกมาแล้วนะครับว่ามันคือตัวละครใหม่นั่นเองสำหรับ Free Fire X Gojo ผมว่ามันสามารถ collab กันได้ไหมมันก็สามารถ collab กันได้นะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับผมอันนี้มาอัปเดตให้ฟังกันสำหรับใครที่รอนะครับว่ามันยังไม่มานั่นเองสำหรับ Free Fire X Gojo นะครับผมก็ไปคอมเมนต์กันบ่อยๆแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้มีการ collab กันเกิดขึ้นจริงๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการแข่งนะครับผมรูปแบบการแข่งแบบใหม่ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับการชิงธงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีถ้วยแบบนี้ด้วยเนาะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมใน patch หน้าทั้งเจ้าตัวสไนใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่ด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมใครจะจัดท่าใหม่หรือว่าจะรอจัดหน้ากากทองคืนนี้นะครับก็เติมได้เลยเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมกดเข้าไปเติมรับส่วนลดนะครับผมแล้วก็เติมกันได้เลยนะครับผมใครเติมไม่เป็นเติมไม่เข้าทักเพจหรือว่าติดต่อหน้าเว็บได้เลยนะครับผมมีการแจ้งปัญหาแบบหน้าเว็บแล้วด้วยสะดวกมากๆเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายกรูม